สวัสดีครับ สายล่าครับผม วันนี้เรารับของแล้วครับ จาก ช่างบอลนะครับเนาะ ช่างบอล ช่างบอลคนอีสานเมืองอุดรเนาะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดแนวดักนก ดักไก่เนาะครับเนาะ ครืนดักนกดักไก่ มีเบิดครับผม ดักนกกวักก็มี นี่แหละครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะแกะก่อนครับผม อ่ะ แกะเลย นี่ครับผม ของช่างบอลเนาะครับเนาะ ใช้ละกล่องคือบ่โฟกัส เอาออกเลยของมึงลูก แกะ ตัดถืกเชือกเด้ อ๋อ สวยงามอยู่เด้อครับผม โอเคอยู่เด้อ สวยงามครับผม นี่ก็เป็นสาย PE เนาะครับ สายเมน มีลังเก็บให้พร้อม สวยงาม สวยงาม เดี๋ยวผมจะนับเบิ่งจักหลักเนาะครับเนาะ ประมาณ 10 น่าจะ 19 หลัก สายกับสีนี่เนาะครับเนาะ ใช่ไหม บ่โฟกัสเลยเนาะ ขอบคุณช่างบอลเนาะครับเนาะ ที่ส่งมาให้ผมใส่เบิ่ง อะไร งานสวยครับสวยสวย โอเคครับ มื้อเช้าเราจะไปทดลองใส่ครับผม ผมจะลองแกะออกเบิ่งนะครับเนาะ ครับผมแกะเบิ่งแล้วครับโอเคครับสวยงาม ถือใจหลายครับผม ใครอยากสั่งคลื่นสั่งหยังก็ เข้าไปใน YouTube ของช่างบอลนะครับเนาะช่างบอลคนอีสานเมืองอุดรเนาะครับเนาะ พิมพ์เข้าไปเลยครับ ขอบคุณช่างบอลมากๆที่ส่งคลื่นไม้ผมใส่เนาะครับเนาะ มื้อเช้าผมจะไปลองมันเนาะครับเนาะ วางได้สิ มันประมาณก็จงว่ากันอีกเทื่อนึงเนาะครับเนาะ นี่ขอบคุณหลายๆเนาะครับขอบคุณจากใจจริงครับสวัสดีครับขอบคุณครับ